หน้าสดเป็นเหตุ ลิซ่า Blackpink โดนดราม่าหน้าไม่สวย กลายเป็นดราม่าขึ้นมาซะงั้น หลังล่าสุดมีสมาชิกเว็บไซต์พันทิป .com ออกมาตั้งกระทู้ว่านอกเวลาไปช้อปปิ้ง ลิซ่าควรแต่งหน้าบ้างนะ ระบุว่า เพิ่งมีรูปของลิซ่า Blackpink ไปช้อปปิ้งกับมินะวงทไวท์ที่กรุงโซล ซึ่งลิซ่าเปลือยหน้าสด ไม่แต่งหน้าไม่ทาลิป เลยและมีคนถ่ายรูปมาลง จนมีแอนตี้มาแซะว่าหน้าสดกับหน้าจริงคือต่างกันมาก เข้าใจว่าลิซ่าอาจจะเป็นคนสบายๆ แต่บางรูปก็ออกมาดูไม่ดี มีคนเจอลิซ่าที่ปารีส เจอแบบหน้าสด ไปเที่ยวกับครอบครัว คนที่เป็นข่าวด้วยก็ไม่แต่งหน้า อยากให้ลิซ่าดูแลตัวเอง อย่างน้อยก็ทาลิปสติกบ้างก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าต้องติดขนตาจัดเต็มทุกวัน แค่อยากให้มันออกมาดูดี ซึ่งทำกระทู้นี้ร้อนแรงสุดๆ มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลาย ตัวอย่างเช่น 1. คนที่คนแต่งหน้าเป็นอาชีพ บางครั้งเขาก็อยากจะพักหน้า อยากมีชีวิตทั่วไปเหมือนคนอื่นบ้าง อีกอย่างเวลาลิซ่าไม่แต่งหน้า มันก็คือวันเวลาวันหยุด เวลาส่วนตัว ให้ลิซ่าได้ไปใช้ชีวิตอิสระของตัวเองบ้าง แค่ไปช้อปปิ้งกับเพื่อนต้องจัดเต็มด้วยหรอ